เพราะว่าตอนนี้ต้องทำทรงไปทำงานที่เห็นแบบนี้ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ง่ายๆนะที่จะทำให้มันเป็นแบบนี้ได้นะครับพี่ต้องต้องลดน้ำหนักจากเมื่อก่อนตอนพีคๆเมื่อสักเดือนที่แล้วเดือนกว่าที่แล้วหนักแปดสิบห้าที่ทำงานเขาบอกให้ลดลงมาห้าโลเจ็ดโลอะไรเงี้ยครับพยายามคุมอาหารออกกำลังกายอะไรเงี้ยครับ
เออ
ก็เลยภูมิตกกันนั่นแหละ
อ๋
อ่า
อ๋อ
อ
ใช่ใช่เพื่อไปทำงาน
อ๋อ
จริงๆพี่ดูดีกว่านี้น้องก็รู้
รู้เออแต่มาคราวนี้แบบแบบมาแบบ
เฮ้ยแต่
มาเซอร์เซอร์แบบเออ
นี่แต่กลายเป็นว่าพอพอพอ
นี่ ดูท่า
ไอ้ดอก อย่ามาขัดตอนกูพูด
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยลืมเลย อ๋อมีคนชอบทรงนี้นี่ไงนี่ไงพี่อะไรนะ
เออเขามีคนชอบอะไร
ฮัมเมอร์อะไร
นี่
มันมีรูปหนึ่งที่พี่อ่ำส่งมาผมดูแล้วแบบเฮ้ยผมชอบรูปนี้
อันไหน อันไหน
อ๋อ
แต่ที่พี่ส่งมา
ไอ้ที่ห้ามห้ามออกอากาศนั่นเหรออ๋อ
ใช่ผมชอบผมชอบรูปนี้
อันนั้นเต็มเหนียวเลย เดี๋ยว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 กลางปีหน้าได้เห็นผลงานว่าทำอะไรไว้อย่าง
เออ
เออ
เงี้ย
ทำถึงด้วยทำถึงเฮ้ยทำถึงถึงก็เลยถึง
ทำถึงโอ้ย เล่นเล่นเหมือนติดจริงอ่ะ
มีคนบอกพี่ว่าเหมือนจอห์นวิกเนี่ยคุณอาร์ตที่ชอบร้องเพลงจอห์นวิก
อ๋อจอห์นวิกอ๋อคีนูรีฟเหรอ
เออ
ใช่
ใช่ใช่
อันนี้เป็นคีนู please ได้โปรดจะเป็นคีนูเลย ได้โปรดคีนู please นี่ทั้งหมดที่ผมเตรียมมาหมดนะเนี่ย ระหว่างนั่งรถมาผมจะพูดเรื่องอะไรทำอะไรจะ
อ๋
อ๋อเฮ้ยพี่
พูดอะไร
อ
มี
มีบีบตัวเองเหรอ
มี
บีบตัวเองก่อนว่าเดี๋ยวเอาวันนี้
มีมีหมดเลยตั้งแต่เปิดประตูเข้ามาเลย
อ๋อ
อ่า